รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและพาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่เช่นเดิมค่ะ ภายใต้การจัดกระบวนการเรียนรู้ค่ะโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะก็มีหลักการในการปฏิบัติและก็นโยบายในการขับเคลื่อนที่ต่างกันแต่ส่วนหนึ่งค่ะถ้าพูดถึงสถานศึกษาคือแหล่งบ่มเพาะค่ะทุกมิติของกระบวนการการใช้ชีวิตและอีกหนึ่งส่วนสำคัญค่ะสถานศึกษาก็คือแหล่งเรียนรู้ทั้งเรื่องของวิชาการและขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถสร้างให้น้องๆเป็นคนดีคนเก่งในอนาคตค่ะอีกหนึ่งกระบวนการเรียนรู้ค่ะที่เราพามาอยู่กันที่นี่เลยค่ะโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมลายูบางกอกที่นี่เห็นความสำคัญบนความต่างพหุวัฒนธรรมและความเชื่อจึงได้จัดกระบวนการเรียนรู้ค่ะสำหรับน้องๆแต่ละศาสนาต่างกันไปค่ะกระบวนการจัดการเรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนค่ะโดยเฉพาะในรายวิชาพระพุทธศาสนาเพราะว่ากิจกรรมภายในรายวิชาพระพุทธศาสนาสามารถต่อยอดให้น้องๆได้เรียนรู้และได้มีเวทีการประกวดสุดท้ายแล้วน้องได้เป็นคนดีสู่สังคมในอนาคตค่ะส่วนภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะมีภาพตัวอย่างให้ติดตามรับชมไปชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
คุณธรรมจริยธรรมนะครับที่เราให้ปลูกฝังเข้าไปเขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
จงอย่าหยุด ไขว่ คว้าหาวิชาเพื่ออนาคต
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราได้เห็นกิจกรรมกระบวนการการเรียนรู้ค่ะซึ่งนำหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะสู่เวทีการประกวดค่ะสิ่งสำคัญนั้นก็คือสามารถสร้างคนดีมีคุณธรรมในอนาคตนั่นเองค่ะกระบวนการต่างๆเหล่านี้ค่ะอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นรายการว่าเราอยู่ที่นี่ค่ะโรงเรียนเทศบาล2บ้านมลายูบางกอกที่นี่นะคะสามารถขับเคลื่อนนโยบายภายใต้พหุวัฒนธรรมตามความเชื่อของหลักธรรมศาสนาต่างๆค่ะสุดท้ายแล้วจากกระบวนการของการทำกิจกรรมทางศาสนานะคะก็สามารถสร้างให้น้องๆค่ะได้มีเวทีในการแข่งขันและสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือทำให้น้องๆได้เป็นคนดีประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือนั่นเองค่ะกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้นะคะเรื่องของการสร้างให้น้องๆค่ะได้มีเวทีและกล้าแสดงออกภายใต้บรรยากาศของกิจกรรมในเรื่องของการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาค่ะสุดท้ายแล้วนำน้องๆเข้าสู่การแข่งขันการประกวดนั่นก็คือการสวดมนต์หมู่แบบทำนองสรพัญญะนั่นเองค่ะกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะเราไปดูภาพบรรยากาศเต็มๆในรายการกันเลยค่ะ
ในส่วนของการ จัดการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะทั้งพุทธทั้งมุสลิมโดยเป้าหมายเราก็ไม่ได้คิดว่าพุทธ ที่เรียนหลักธรรมจากเราไปจะต้องไปเป็น นักบวชหรือไปเป็น ผู้ที่มีองค์ความรู้ทางด้านพุทธศาสนาที่จะสามารถไปบรรยายที่ไหนได้หรือที่เรียนหลักสูตรอิสลามของเราก็ไม่ได้หมายความว่าจบออกไปแล้วจะต้องไปเป็นโต๊ะครูจะต้องไปเป็นเรียนต่อต่างประเทศไม่เรายังไม่ได้วางเป้าถึงขนาดนั้นแต่เราวางเป้าของเราก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเขาว่าองค์ความรู้ คุณธรรมจริยธรรมนะครับที่เราให้ปลูกฝังเข้าไปเขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็อยู่ในสังคมอย่างสงบสุขแต่สิ่งที่มันสร้างความภาคภูมิใจต่อเนื่องให้กับเราก็คือเขาสามารถต่อยอด ตรงนี้ไปสู่เวทีการประกวดเวทีแข่งขันและมันสะท้อนกลับมา
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการค่ะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ในเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
รวมถึงศาสนาอื่นๆค่ะโดยยังคงเน้นย้ำนะคะให้สถานศึกษาจะต้องมีการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนที่จะต้องรู้เข้าใจตระหนักถึงความสำคัญและสามารถปฏิบัติตนได้อย่างสอดคล้องกับแนวคิดพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาศีลธรรมจริยธรรมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั ว จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา ไขว่คว้า
หรือแม้แต่ศาสนาอื่น ๆ ที่ตนนับถือ โดยเป้าหมายคือผู้เรียนสามารถนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัตินะคะ เพื่อพัฒนาตนเอง เป็นผู้ที่ยึดมั่นในความดี มีค่านิยมที่ดีงาม ให้ความสำคัญต่อสังคมและประโยชน์ส่วนรวม รวมถึงการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นบนความแตกต่างและหลากหลายได้อย่างปกติสุขค่ะโดยโรงเรียนในแต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีการจัดคาบเรียนศาสนาสัปดาห์ละ1ครั้ง ส่วนในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส มักจะมีการจัดการเรียนรู้ในคาบเรียนศาสนาในทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ค่ะ เนื้อหาสาระก็เป็นไปตามที่กำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการแบ่งห้องเรียนไปตามศาสนาที่นักเรียนนับถือ และมีคุณครูบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านศาสนาให้ความรู้อีกด้วยค่ะ
แล้วก็สุเราะห์อัลอาลักเดี๋ยวอ่านตามนุษอักมัน เดี๋ยวนะอัลอาลัก
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมลายูบางกอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา หนึ่งในโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยนโยบายในการขับเคลื่อน คุณธรรมนำความรู้ ให้นักเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนในแบบอย่างที่ดี ตั้งแต่มาถึงโรงเรียนนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องของมารยาท การทำความเคารพ การรับผิดชอบเขตดูแลความสะอาด การรู้จักหน้าที่ของตนเอง ขณะเดียวกันค่ะในช่วงที่อยู่ในห้องเรียน นักเรียนก็จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ และการรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองในการเป็นนักเรียนที่ดี ในขณะที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการนำคุณธรรมความรู้กิริยามารยาทที่ดีงาม และคำสั่งสอนต่างๆ ที่ได้จากครูนำไปใช้ในชีวิตที่บ้านจนกลายเป็นนิสัยค่ะ
ใน นโยบายการขับเคลื่อนสถานศึกษาทางโรงเรียนเน้นเรื่องของคุณธรรมนำความรู้นะครับนั้นเราจะเก็บตกแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆตั้งแต่เด็กเดินเข้าสู่รั้วประตูโรงเรียนมาจนถึงในห้องเรียนจนถึงกลับจากโรงเรียนรวมถึงการใช้ชีวิตที่บ้านนะครับว่าเด็กจะต้องยึดหลักที่ต้องเป็นคนดีนะครับเมื่อเด็กเป็นคนดีการที่เราจะสั่งสอนในเรื่องอื่นมันก็จะตามมาได้ง่ายนะครับในส่วนของการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนถือว่ามีหลักสูตรเฉพาะที่เปิดให้กับเด็กนะครับโดยเฉพาะในระดับประถมจะมีหลักสูตรอิสลามศึกษาและหลักสูตรพระพุทธศาสนาแต่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเราจะมีหลักสูตรอิสลามศึกษาตอนกลางให้กับนักเรียนนะครับส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธจะมีหลักสูตรพระปริยัติธรรมนะครับซึ่งจะมีส่วนทั้งที่คุณครูเราสอนกับในส่วนที่จะมีทางพระนะครับเป็นครูพระที่เข้ามาสอนนักเรียนของเราสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของการเรียนรู้ค่ะในคาบเรียนพระพุทธศาสนาของโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมลายูบางกอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะโดยเนื้อหาสาระของการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนนะคะในคาบวิชานี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของศาสนาตนเองค่ะและในเรื่องของหลักปฏิบัติตามหลักธรรมคุณธรรมจริยธรรมมารยาทนะคะรวมไปถึงบทสวดต่างๆที่นักเรียนสามารถนำไปใช้รวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากับกลุ่มชุมชนภายนอกค่ะและที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการเน้นทักษะการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้อยู่รอดในสังคมปัจจุบัน
ในศาสนาของหนูนะคะก็จะสอนตั้งแต่การไหว้ การกราบ การสวดมนต์ค่ะ ซึ่งบางครั้งที่มีกิจกรรมข้างนอกใช่ไหมในทุกๆวันสำคัญใช่ไหมคะก็จะให้นักเรียนทุกคนค่ะไปปฏิบัติข้างนอกด้วยค่ะเพื่อจะได้ คุ้นชินแล้วก็ทำได้ค่ะสำหรับหนูแล้ววิชาศาสนาเนี่ยค่ะก็ดีมากค่ะช่วยสอนให้หนูใจสงบมีสมาธิรู้จักการแก้ปัญหาค่ะ
เรื่องความดีครับ เราจะได้เป็นคนดีครับ เราจะทำถูกศีลเราไม่พูดคำหยาบ ไม่ดื่มสุรา แล้วก็ไม่โกหกครับ หรืออีกอย่างหนึ่งไม่ลักทรัพย์ครับ
สอนเรื่อง เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอน สอน วิถีชีวิตของศาสนา แล้วก็สอนเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ร่วมกันของแต่ละศาสนา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ทางพระพุทธศาสนากิจกรรมหนึ่งที่กรมศาสนาและกระทรวงวัฒนธรรม ได้มีการสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนของชาติค่ะ มีจิตใจที่อ่อนโยน เยือกเย็น และยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนมีความประพฤติที่ดีค่ะ และยังเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในคาบเรียนพระพุทธศาสนาของโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านมลายูบางกอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา และจากเนื้อหานี้เองค่ะ นักเรียนได้นำความรู้นะคะ ไปต่อยอดสู่เวทีการประกวดในระดับจังหวัด เข้าสู่การประกวดเวทีระดับภาค และเวทีการประกวดที่จัดตั้งโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ
ครับผมเยาวชนปัจจุบันเราควรที่จะเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งมันจะอยู่ในหลักของศาสนาทุกศาสนาครับเป็นการปลูกฝังให้กับเยาวชนตั้งแต่ตัวน้อยๆขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นการบ่มนิสัยของเขาให้อยู่คง กับเขาอย่างถาวรและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครับก็คือการจัดคาบเรียน ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการ เรียนควบคู่ กับศาสนาอิสลามนะครับศาสนาอิสลามก็จะแยกไปอีกห้องเรียนหนึ่งส่วนของศาสนาพุทธเนี่ยจะทุกวันศุกร์ก็จะมีการมาจัดคาบให้ตรงกันเพื่อที่จะได้ฝึก ในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักศาสนาไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์หรือว่าการปฏิบัติตามหลักธรรมมารยาทต่างๆในการอยู่ร่วมกันในสังคมครับ การจัดรายละเอียดของเนื้อหาก็คือเริ่มต้นจาก รู้ในเรื่องของประวัติพื้นๆได้ให้เด็กได้ รับรู้รับทราบในเรื่องของศาสนาที่ตนนับถือ แล้วก็มาในเรื่องของหลักการปฏิบัติตามหลักธรรมนะครับ 3 ก็คือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งสำคัญที่เราเน้นก็คือเน้นทักษะการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้อยู่รอดในสังคมยุคปัจจุบันให้ได้ครับผม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเพียงบางส่วนนะคะของการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยค่ะทำนองสรพัญญะที่ล่าสุดไปคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภททีมหญิงล้วนค่ะจากเวทีการประกวดการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขา โตภะคะวะตาธัมโม สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามาสา มิ ธัมมังนามาสา มิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิกราบ ด้วยเดชะสัน จาวาจานา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร พระลาสยาม ชยสิทธิทุงวาน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พระละเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญ พิชิตพาน อริแมนมุนินท ร กราบ เสร็จแล้ว ค่ะ พวกหนูได้ไปแข่งขันมา 3 เวทีนะคะ เวทีที่ 1 ก็จะเป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็พวกหนูได้เป็นตัวแทนของระดับภาคได้ไปแข่งต่อที่จังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็เวทีล่าสุดนะคะ พวกหนูได้ไปที่สอบต.ค่ะ ได้ไปแข่งแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ภูมิใจที่ว่าพวกเราได้สืบทอดวัฒนธรรมของศาสนาพุทธค่ะ แล้วก็ได้รับโล่จาก พระสังฆราชค่ะ ยากที่ตัวอักขระค่ะ เพราะต้องออกอักขระชัดเจน แล้วก็ภาษาบาลีต้องชัดเจนค่ะ คุณครูก็จะเข้ามาฝึกในคำภาษาบาลีให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็พวกหนูก็จะเป็นรุ่นพี่ แล้วก็รุ่นพี่ก็จะสอนรุ่นน้องต่อค่ะ
การศึกษานะคะจะเป็นใบเบิกทางเพื่อที่จะทำให้หนูนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
เป้าหมายหลักของเราก็คือตัวผู้เรียนนะครับผลที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนเราเน้นในเรื่องของความดี5ตัวนะครับความดี5ตัวที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนก่อนอันแรกก็คือการเป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่ อันที่2ก็คือการเป็น ศิษย์ที่ดีของครูอันที่3ก็คือการเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน อันที่4ก็คือการเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดีของแผ่นดินและอันที่5ก็คือการเป็น ศาสนิกชนที่ดีของศาสนาเพราะฉะนั้นความมุ่งหมายของโรงเรียนเราไม่ได้คิดว่าเราจะผลิตออกไปเพื่อเขาเข้มข้นแต่เพื่อออกไปใช้ในชีวิตประจำวันนั้นเมื่อเราเน้นเรื่องของชีวิตประจำวันการที่จะออกไป ในเรื่องของกิจกรรมที่เราไปต่อยอดในเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าจะทั้งนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามเราก็จะมีเวทีที่จะต่อยอดส่งเสริมนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะมีเวทีหลักก็คือเรื่องของ งานมาลายูเดย์ซึ่งทางยะลาจะเป็นผู้จัดอยู่แต่ส่วนน้องที่นับถือศาสนาพุทธนี่ขอแค่เรามีวัตถุดิบ การแข่งขันไม่ว่าจะเรื่องของบรรยายธรรมเรื่องของการสวดมนต์สรพัญญะนะครับเราก็จะมีเวทีแข่งขันทั้งระดับจังหวัดระดับภาคนะครับรวมทั้งเราเคยไปแข่งขันระดับประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่เราต่อยอดไปจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า ศัพท์ภาษาใต้วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า เหนื่อย
แกไปกินข้าวกันปะ
เออไปเหนื่อยพอดี อืมไปร้านไหนอ่ะ
อืมบางเม็ดเป่า
ได้
เหนื่อย เหนื่อยในภาษาใต้แปลว่า หิว ซึ่งมักจะสับสนกับคำว่า เหนื่อย ที่แปลว่า เหนื่อย เช่น เดินทางมาไกลๆ เหนื่อยไหม แปลว่า เดินทางมาไกล หิวไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะจากหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนาบนพหุวัฒนธรรมที่เราอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของสถานศึกษาอย่างโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็มีบทบาทการขับเคลื่อนต่างกันไปแต่บนจุดยืนเดียวกันนั่นก็คือสร้างคนดีคนเก่งสู่สังคมในอนาคตค่ะกระบวนการเรียนรู้วันนี้นะคะเราได้เห็นว่าการสอนในเรื่องของหลักธรรมความเชื่อที่ถูกต้องสามารถให้น้องๆมีสมาธิมีกระบวนการเรียนรู้และมีการปฏิบัติตนตามหลักคำสอนอย่างถูกต้องและแท้จริงค่ะและสำคัญที่สุดนะคะสร้างโอกาสให้น้องๆได้มีเวทีในการแข่งขันอย่างวันนี้ค่ะกิจกรรมสวดมนต์หมู่ค่ะในลักษณะของการสวดสรพัญญะทำนองสนอนั่นเองค่ะครั้งหน้านะคะกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่ถึงกิจกรรมเรื่องราวใดสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะเพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเราวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ